ฮัลโหล สวัสดีนะคะ กลับมาเจอกับจอยอีกแล้วช่อง Joy Ca นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปนะคะรีวิวเสื้อผ้าที่จอยขายได้ทั้งสัปดาห์เลยว่าจอยขายอะไรได้บ้างนะคะ สัปดาห์ที่แล้วจอยไม่ได้ทำนะคะ เพราะว่าค่อนข้างยุ่งนะคะ โอเค สัปดาห์นี้จะกลับมาทำให้ดูนะคะว่าขายอะไรได้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า คือสินค้าที่จอยจะโชว์ให้ดูคือสินค้าที่จอยขายได้วันศุกร์ โอเค เรามาดูกันว่าจอยขายอะไรได้นะคะ โอเค มาตัวแรกก่อนเลย อันนี้ขายได้ใน eBay นะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้ามัดย้อมที่จอยเอาเข้ามาจาก นำเข้าสิ นำเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ สั่งทำมา อันนี้เป็นเสื้อ เป็นผ้าเลยอน 100% นะคะ แล้วก็มัดย้อมด้วยมือ แล้วด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบว่าพู่ๆนะคะ เป็นทรง oversize มีไซส์เดียวเท่านั้น อันนี้จอยขายได้ใน eBay นะคะ ขายไปในราคา 20 เหรียญค่ะ ตัวนี้นะคะ โอเค ต่อมา ถ้าใครเพิ่งดูจอยรีวิวสินค้าไปเนาะที่ซื้อมาจาก Goodwill นะคะ ตัวนี้ขายแล้วเห็นไหม เพราะว่าที่ขายได้เร็วนะ น่าจะลงแค่วันหรือ 2 วันขายได้เลย ขายได้เร็ว เพราะว่าเป็นสีมัดย้อมนะคะ ช่วงซัมเมอร์ปีนี้นะคะ คนเขาก็นิยมสีมัดย้อมอีกปีที่แล้วเนี่ยฮิตมากๆเลย ปีนี้ก็ยังฮิตอยู่นะคะ แล้วตัวนี้เป็นผ้าลายริ้วนะคะ แล้วเป็นโทนสีฟ้า สีฟ้าก็จะเป็นสีที่ขายดีช่วงซัมเมอร์นะคะ แล้วตัวนี้ก็เป็นไล่สีด้วย เป็นสีมัดย้อมนั่นเองนะคะ แบรนด์อันนี้ค่ะ แบรนด์นี้จะไม่รู้จักนะ ที่ซื้อมาเพราะว่าซื้อด้วยดีไซน์นั่นเอง ตัวนี้ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 15 เหรียญนะคะ ต่อมาตัวนี้ค่ะ อันนี้ก็ขายแล้วโพสต์วันเดียวขายได้เลยค่ะ เห็นไหมเป็นสไตล์โบโฮนั่นเอง แล้วตัวแขนเป็น flare sleeve นะคะ แบรนด์ Vic and Susanne Beetle นะคะ แบรนด์นี้เป็นครั้งแรกที่จอยได้มานะคะ แต่ว่าที่จอยซื้อมาเนี่ย จอยซื้อด้วยดีไซน์นะคะ เพราะว่าช่วงซัมเมอร์เนี่ยสไตล์โบโฮแบบนี้จอยจะขายดีแล้วอันนี้เป็นไซส์ 4X นะคะ 4X ก็คือ plus size สำหรับคนสาวร่างอวบนั่นเองนะ ถ้าใครไปเจอเสื้อผ้าสไตล์นี้แล้วเป็นไซส์ใหญ่จอยแนะนำให้ซื้อกลับมาขายนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะไม่สามารถตั้งราคาได้แพงขายได้กำไรเยอะๆ แต่ก็ยังถือว่าเป็นการที่ซื้อของมาแล้วก็ขายได้เร็วนะคะ ก็คือจะทำให้ร้านของเราเนี่ยมีสินค้าใหม่ตลอดเวลานะคะ อันนี้ค่ะ ขายแล้วตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นไซส์ S นะคะ Lucky Brand นะคะ ภายใน 2 เดือนที่ผ่านมาจอยได้สินค้าตัวนี้สีดำนะคะ 3 ตัว สีฟ้า 2 ตัว ขายหมดเรียบเลยนะคะ ช่วงนี้จอยขาย Lucky Brand ดีมากๆเลยนะคะ ในร้านจอยเนี่ยก็มีแค่สินค้าที่เพิ่งซื้อเข้ามาใหม่สินค้าเก่าส่วนมากขายไปหมดแล้วนะคะ ตัวนี้ที่ขายได้เร็วนะคะ คือลูกเล่น ลูกเล่นเห็นไหมคะ เป็นลายโบโฮ แล้วด้านหลังเนี่ยคือปักหมดเลย เป็นทรงแขนยาวนะคะ จอยถึงบอกว่าช่วงนี้สไตล์นี้จอยขายดี ถ้าใครไปเจอนะ ก็ซื้อเอาลองเอามาขายดูนะ ตัวนี้ซื้อมา4เหรียญ99นะคะ ขายไป 18 เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ต่อมา อันนี้แค่วันศุกร์นะ วันศุกร์ก็ขายได้ดีดีใจมากเลย เดี๋ยวมารอดูวันอื่นว่าจอยจะขายอะไรได้นะคะ ตัวนี้ก็ขายแล้วนะคะ วันเดียว โพสต์ลงวันเดียวขายได้เลยค่ะ เห็นไหม เป็นสไตล์มัดย้อม tie-dye นะคะ จอยบอกแล้วว่าขายดี อันนี้คือแบรนด์ Coat and Stone นะคะของ Anthropologie เห็นไหมนี่มีตรงนี้เขียนบอก Anthropologie นะคะ ตัวนี้เห็นไหมเป็นเสื้อเชิ้ตผ้าธรรมดา เป็นโทนสี tie-dye นะคะ แต่ว่าอันนี้เป็นไซส์ XL นะคะ ก็คือเป็นไซส์ใหญ่หน่อย อะไรที่ไซส์ใหญ่หน่อยเนี่ย จะมีโอกาสขายได้มาก จะมีโอกาสขายได้เร็วอ่ะไม่พูดว่าได้มาก มีโอกาสขายได้เร็วมากกว่าไซส์เล็กนั่นเอง อันนี้ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ขายแล้วแล้วตัวเนื้อผ้านิ่มด้วยนะคะ ตัวนี้ดีใจมากที่ขายได้ ตัวนี้ดีใจสุดๆ มาดูกัน มาดูกันว่าคือตัวไหนนะคะ ตึงตึงอันนี้ ขายแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจับข้างๆ จะได้มองเห็นชัดๆ นี่ค่ะ ขายแล้วเสื้อตัวนี้ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ Lauren Ralph Lauren นั่นเอง นี่ค่ะ ป้าย พร้อมป้ายห้อยป้ายเขาขาย 129 เหรียญนะคะ ตัวนี้อันนี้เป็นผ้า silk 100%อย่างที่จอยเคยบอก ถ้าเป็นเนื้อผ้า silk เนี่ย เราก็จะขายได้ราคาบวกด้วยเป็นของใหม่ด้วย แล้วจอยเคยบอกแล้วว่า เสื้อคอสไตล์แบบนี้ขายดีเห็นไหมเป็นคอระบาย หรือบางทีจะเป็นคอปิดแล้วมีผูกโบนะคะ ส่วนมากสไตล์แบบนี้สำหรับจอยจะขายได้เรื่อยๆเลย ไม่ค่อยมีตกค้างเหลือในร้านนะคะ สังเกตเห็นไหมคอเป็นระบาย ruffle ลงมานะคะ แล้วตกแต่งด้วยแขนเห็นแขนไหมแขนก็เป็นอัดพีชนะคะ คือมีความคลาสสิกนะคะ มีความคลาสสิกจะหยิบใส่เมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เสื้อผ้าแบบนี้นะคะ ตัวนี้จอยได้มา4เหรียญ99 จอยขาย 59 เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ แล้วตัวนี้จอยต้องส่งไปที่ประเทศแคนาดานะคะ อย่างที่จอยเคยบอกว่าร้านของจอยเนี่ย ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหน ถ้าใครชอบแล้วประเทศนั้นมี eBay เนี่ยก็สามารถสั่งซื้อสินค้านะคะ ในร้านจอยได้ คือสั่งกดในระบบ eBay จัดส่งไปต่างประเทศได้เลยนะคะ เพราะจอยตั้งระบบเอาไว้นั่นเองนะ ตัวนี้ดีงามมากๆเลย ขายได้กำไรดีนะคะ ต่อมาตัวสุดท้ายค่ะ สุดท้ายก็ดีไม่แพ้กัน กางเกงยีน R13 ค่ะ นี่ดูป้ายด้านหลัง R13 แล้วสังเกตกระดุม R13 อันนี้เป็นของใหม่นะคะ พร้อมป้าย นี่ พร้อมป้ายเป็นของใหม่ ตัวนี้ขายไป 80 เหรียญค่ะ จอยเคยบอกแล้วว่ากางเกง R13 สำหรับจอยเนี่ย ขายได้กำไรนะคะ แล้วอันนี้เป็นตัวใหม่ส่วนมากก็จะเป็นทรง skinny ส่วนมากจะเป็นสีโทนเดนิม สีน้ำเงิน แล้วส่วนมากเขาก็จะทำเป็นโทนสีดำนั่นเองนะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นทรง skinny นะคะ ตัวนี้อย่างที่บอกว่าขายไป 80 ถ้าจอยจำไม่ผิดน่ะ จอยซื้อมา 25 เหรียญบวกค่าขนส่งอีก 7 เหรียญนะคะ ใน Poshmark เท่ากับว่าตัวนี้ต้นทุนของจอย 32 เหรียญนั่นเองเห็นไหมถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ออกไปซื้อของในร้าน Goodwill นะคะ เราสามารถดูสินค้าในออนไลน์ แล้วก็ซื้อเอากลับมาขายนะคะ ส่วนมากจอยดูสินค้าเนี่ยจอยก็จะดูทั้งใน eBay แล้วก็ดู Poshmark นะคะ ดูแบรนด์ที่เราสนใจ ดูสินค้าที่เราชอบ ดู condition นะคะ ก็ดูหมายถึงว่ามีตำหนิไหมของใหม่ของเก่าแต่ส่วนมากนะคะ ถ้าจอยซื้อสินค้าใน eBay แล้ว Poshmark เนี่ย จอยพยายามเลือกที่จะซื้อของใหม่ ถ้าเป็นของมือสองเนี่ย ก็เลือกสินค้าที่ในราคาถูกที่เราสามารถซื้อเอากลับมาทำกำไรได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆของจอย คือตัวนี้จอยซื้อมาจาก Poshmark นะคะ แล้วก็ขายได้ใน eBay นั่นเองนะคะ ถึงแม้อยู่บ้านนะคะ ก็หาสินค้าออนไลน์เอามาขายได้นะ อันนี้คือสินค้าที่จอยขายได้นะคะ ของวันศุกร์เดี๋ยวยังไงมารอติดตามดูนะคะ ว่าวันต่อไปจอยจะขายอะไรได้นะคะ มาดูกันนะคะว่าเสาร์อาทิตย์นี้จอยขายอะไรได้บ้างนะคะ โอเค เรามาดูตัวแรก ตัวนี้จอยขายได้ใน eBay ค่ะ นี่ อันนี้คือแบรนด์เป็นบูติกแบรนด์ของทางอเมริกานะคะ จอยซื้อเป็นราคาส่งกล่องสุ่มเอามาขายนั่นเองนะคะ ขายได้แล้วตัวนี้นะคะ ขายไป 20 เหรียญนะคะ นี่จะเป็นเสื้อ tank top นะคะ แล้วตัวลายเนื้อผ้าเนี่ยเขาจะเรียกว่าลาย diamond print นะคะ แล้วตรงแขนเนี่ยจะเป็นปักเนาะ เป็นปักเหมือนแบบตกแต่งแบบถักถักปักปักตรงนี้นะ โอเค แล้วก็เป็นผูกด้านหลังนะคะ ต่อมา จอยจะบอกขายได้ใน eBay ก่อนนะคะ ต่อมา Coat and Stone ค่ะ อันนี้เป็นไซส์ M ตัวนี้จอยขายไปถูกมาก ขายไป 12 เหรียญซื้อมา 4 เหรียญ 99 นะคะ เพราะว่าตัวเนี้ยอยู่กับจอยมาน่าจะประมาณสักแบบเดือน 2 เดือนแล้วนะคะ จอยไม่อยากเก็บของไว้อะไรขายได้ จอยก็เลยขายให้นะคะ ตัวนี้ ต่อมา อันนี้เป็นชุดเดรสของจอยเองค่ะ จอยขายไปในราคา 8 เหรียญนะคะ Banana Republic นะคะ ปกติแล้วจอยตั้งราคาน่าจะอยู่แค่ 12-13 เหรียญนะคะ คือเบื่อแล้วไม่อยากใส่แล้วก็เลยขาย เป็นชุดคล้ายๆชุด bodycon นะคะ เป็นแบบใส่แบบ casual นะคะ จอยชอบตัวเนื้อผ้า ตัวเนื้อผ้ายืดมากเลย นี่แบบนี้ ถ้าใครซื้อมาขายก็น่าจะตั้งได้อยู่ราวๆ15 เหรียญนะคะ สไตล์แบบนี้ แต่ว่าทางที่ดีอย่าเอามาดีกว่า อย่าเอามาดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ขายดีนะคะ ต่อมาตัวนี้ขายแล้วค่ะ อันนี้เพิ่งซื้อมาล็อตล่าสุดนี่ค่ะ ที่จอยเพิ่งไปช้อปปิ้งมาเห็นไหมเป็นผ้าลีนินแล้วเป็นไซส์ใหญ่นะคะ Love Linen Jeju นั่นเอง ถ้าใครไปเจอผ้าลีนินแบรนด์นี้แนะนำช่วงนี้ให้ซื้อมาขาย ขายได้เร็วมากๆเลย อันนี้จอยโพสต์ลงไปน่าจะประมาณสัก 3 วัน 4 วันนะคะ ก็ขายได้แล้ว ซื้อมา4เหรียญ99นะคะ ขายไป 20 เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลย อุ๊บ ต่อมา อันนี้ก็ขายแล้ว Love Linen Jeju เหมือนกัน อันนี้เป็นไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ 5X นั่นเอง ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 18 เหรียญค่ะ จริงๆ จอยตั้งไว้น่าจะประมาณ 23 25 อะไรเงี้ย ลูกค้าขอต่อมานะคะ จอยก็ลดให้ ต่อมาตัวนี้ก็ขายแล้ว Love Linen Jeju แต่ตัวนี้เป็นของใหม่เพราะว่ายังมีป้ายห้อยตรงนี้อยู่นะคะ อันนี้เป็นของใหม่เห็นไหมสีนี้จะบอกว่าช่วงนี้ที่อเมริกากำลังฮิตสีนี้กับสีน้ำเงิน สีเหลือง สีเขียวนะคะ ใครไปเจอก็รีบหามาขายแล้วกันนะโอเค เป็นเสื้อ tank top ปกตินะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 25 เหรียญเย่ต่อมา อันนี้ค่ะ Rails ขายแล้วนะคะ อันนี้น่าจะประมาณแบบไปช้อปปิ้ง 3 ครั้งที่แล้ว 3 ครั้งก่อนของจอยนะคะ ขายแล้วแบรนด์เนี้ยขายดีแล้วยังขายได้ราคาอยู่ ถ้าใครไปเจอแล้วเป็นไซส์ใหญ่ก็เลือกหยิบมานะคะ ตัวนี้ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 22 เหรียญค่ะ ตัวนี้ ต่อมา อันนี้ค่ะ Lauren Ralph Lauren ของใหม่พร้อมป้ายราคา ป้ายห้อย ป้ายราคา 75 เหรียญนะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ ซื้อมา4เหรียญ99ค่ะ ตัวนี้ขายไปเท่าไหร่ ขายไปน่าจะประมาณ 25 เหรียญ ถ้าจอยจำไม่ผิดนะ ลูกค้าขอต่อมานะคะ จอยก็เลยลดให้ เพราะว่าจอยตั้งไว้ 29 เหรียญนะคะ ของใหม่ต่อมา อันนี้ ตึ้งๆ อันนี้ขายแล้วค่ะ เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะคะ นี่ อันนี้คือแบรนด์ Vineyard Vines นะคะ สังเกตได้โลโก้จะเป็นปลาโลมานั่นเอง อันนี้ได้มา4เหรียญ99 ขายไป 22 เหรียญค่ะ ลูกค้าขอต่อก็เลยลดให้ 22 เหรียญนะคะ ต่อมา ตัวนี้ดีใจมาก ขายได้แล้ว ตัวนี้ซื้อมาตั้งแต่แบบช่วงหน้า Fall Season ปีที่แล้ว เพิ่งจะมาขายได้ก็จะกลางปีแล้วนะคะ นี่ค่ะ Tanya Taylor นะคะ ใครเจอแบรนด์นี้แนะนำให้ซื้อมานะคะ เป็นแบรนด์เนมนะ เสื้อผ้าชุดเดรสของเขาส่วนมากอะเอามาขายได้ตัวละ100กว่าเหรียญเลยนะคะ เพราะว่าซื้อใหม่ตัวหนึ่งก็ 300-400 เหรียญนะ ถ้าใครเจอแบรนด์นี้ก็ซื้อมาละกัน อันนี้เป็นเสื้อสเวตเตอร์สีแดง นี่ค่ะ ตัวนี้จอยซื้อมาจาก Poshmark นะคะ ซื้อมาตัวละ 35 เหรียญ เสียค่าส่งอีก 7 เหรียญ เท่ากับว่าต้นทุนตัวนี้จอยตัวละ 42 เหรียญ ซื้อใน Poshmark ขายได้ใน Poshmark 80 เหรียญค่ะ ตัวนี้จริงๆจอยตั้งไว้100กว่าเหรียญนะคะ ลูกค้าขอต่อมาเหลือ 80 เหรียญก็เลยขายให้นะคะ เพราะว่าหมดช่วงฤดูขายแล้ว สไตล์แบบนี้ต้องขายช่วงแบบช่วงหน้า fall ช่วงหน้า fall กับช่วงหน้า winter นะคะ ก็ขายไปก็ได้กำไร20-30 เหรียญประมาณนี้นะคะ ตัวนี้ โอเค ต่อมาเป็นตัวสุดท้าย แต่เดี๋ยวจอยไม่ได้แกะให้ดูนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูตัวนี้ขายได้ในเว็บไซต์ของจอยเองนะคะ เป็นเสื้อโทนสีเขียวนะคะ ลายดอกลายริ้วผสมรวมกันตัวนี้คือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ สีนี้ปกติจอยมีรุ่นนี้มีทั้งสีเขียวกับสีชมพูนะคะ ตอนนี้ในร้านก็จะเหลือแค่สีชมพูอย่างเดียว สีเขียวขายหมดแล้ว เย่เย่เย่ดีใจ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดของจอยนะคะ ที่จอยขายได้วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงติดตามรอดูนะคะ ว่าวันต่อไปจอยจะขายอะไรได้ค่ะ มาดูสินค้าที่จอยขายได้วันจันทร์อังคารพุธนะคะ ว่าจอยขายอะไรได้บ้างนะคะ ก็สินค้าที่ขายได้ทั้งหมดเนี่ยจะขายได้เฉพาะใน eBay เท่านั้นนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลย อันนี้ค่ะ ให้ดูแบรนด์ แบรนด์นี้นะคะ ตัวนี้จอยขายไปเดี๋ยวขอดูราคาด้วยนะจอยจำราคาไม่ได้ ตัวนี้ขายไป 16 เหรียญค่ะ จอยซื้อมา 4 เหรียญ 99 นะคะ อันนี้เป็นของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ ก็จะเป็นเสื้อ top tunic นะคะ แบบใส่สบายๆสำหรับคนที่ชอบใส่สไตล์ basic นั่นเองนะคะ โอเคต่อมาตัวนี้เพิ่งขายได้เลย ลูกค้าต่อจอยมาแบบถูกมาก ต่อจอยมาตอนแรกต่อมา 25 เหรียญนะคะ จอยไม่ขายนะคะ จอยก็ลดให้เพราะว่าจอยตั้งไว้อยู่ที่ 55 นะคะ ก็ต่อกันไปต่อกันมาต่อกันประมาณ 3-4 รอบอะค่ะ จนสุดท้ายเขาต่อจอยเหลือ 30 35 35 จอยก็ยังขายไม่ได้เพราะว่าตัวนี้จอยซื้อมาจากกล่องสุ่มนะคะ ตัวนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดอะราคาที่จอยได้มาตกตัวละ 20 เหรียญนะ ถ้าจอยขาย 25 เนี่ยจอยก็ขาดทุน ถ้าจอยขาย 35 เหรียญเนี่ยเหมือนได้กำไรแบบ 5 เหรียญ 7 เหรียญอะไรเงี้ยมันไม่โอเคมันถูกเกินไปนะคะ ก็สรุปจอยขายไปในราคา 43 เหรียญค่ะ นี่ก็ได้กำไรประมาณสัก 15 เหรียญหรือ 17-18 เหรียญประมาณนี้นะคะ แบรนด์อันนี้ค่ะ เอเลียสค่ะ ของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ เป็นกระโปรง midi dress นั่นเองนะคะ ตัวนี้ ซื้อมาจากกล่องสุ่มนะคะ กล่องสุ่ม B&G นะคะ ถ้าใครแบบว่าเนาะถ้าอยู่ในอเมริกาแล้วคิดว่าแถวบ้านที่ตัวเองอยู่เนี่ยไม่มี Goodwill หรือว่าไม่มีแหล่งที่ซื้อสินค้ามือสองขายนะคะ ก็แนะนำให้เลือกซื้อกล่องสุ่มนั่นเองนะคะ สามารถซื้อได้ของ B&G เนาะคือของ B&G เนี่ยเขาก็มีทางจะซื้อเป็นกล่องใหญ่ล็อตใหญ่ก็ได้นะคะ ก็ต้องติดต่อกับเขาเอาเนาะว่าเราจะสามารถซื้อแบบเป็นลังใหญ่อะค่ะลังใหญ่อาจจะแบบ500 ตัว 1,000 ตัวราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ว่าสินค้าที่เราจะได้บอกไม่ได้ เพราะว่าเขาก็โยนสินค้าทั้งขายได้และขายไม่ได้ให้เรานั่นเองนะคะโอเค ต่อมามาตัวนี้ค่ะตื้อเท่าไหร่เอ่ยตัวนี้จำไม่ได้โอเคตัวนี้ขายไป 15 เหรียญค่ะ อันนี้แบรนด์ J. Crew เป็นป้าย label แบบใหม่นะคะ ของใหม่พร้อมป้ายราคาจอยซื้อมา4เหรียญ99ค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ขายไป 15 เหรียญเนาะต่อมาอันนี้ค่ะ อันนี้ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยไปช้อปปิ้งน่าจะแบบครั้งก่อนเนาะตัวนี้ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยค่ะ แบรนด์ Talbot ช่วงนี้จอยหยิบแบรนด์นี้มา เยอะมาก เพราะว่าสินค้าที่จอยไปเจอเนี่ยคือด้วยตัวลายเนื้อผ้าตัวลายเสื้อผ้าดีไซน์ของเขาว่าจอยชอบ แล้วช่วงเนี้ยก็ได้ของใหม่พร้อมป้ายราคาบ่อยนะคะ จอยก็เลยซื้อมาขายตัวนี้ขายไป 21 เหรียญซื้อมา4เหรียญ99 นะคะ เป็นเสื้อทรงแรปนะคะ ทรงแรปหมายถึงเป็นทรงป้าย นั่นเองค่ะ ตัวนี้ขายแล้วซื้อมา4เหรียญ99 ต่อมา ตัวนี้ดีใจมากขายได้ตัวนี้อยู่กับจอยมาแบบ 3 ปีได้ เพิ่งจะขายได้ ที่ขายได้เพราะว่าจอยมาเปลี่ยนใส่หุ่น ปกติจอยใส่หุ่นแต่ใส่หุ่นแบบไม่มีแขนพอใส่หุ่นไม่มีแขนเนี่ยเวลาถ่ายรูปออกมามันดูไม่สวยนะคะ จอยก็เอามาเปลี่ยนใหม่นะคะ เอามาใส่หุ่นของจอยที่มีแขนแล้วใส่กางเกงนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปให้ดูสว่างให้ดูชัดมากที่สุดถ่ายรายละเอียดสินค้าให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ขายได้เลย พอเปลี่ยนรูปปุ๊บวันต่อมาขายได้เลย อันนี้คือแบรนด์ Banana Republic นะคะ อันนี้เป็นผ้าลีนินผสม cotton จะเห็นได้ว่าด้านหน้าเนี่ย เป็นงานปักหมดเลยนะคะ ตัวนี้จอยได้มาฟรีค่ะ จอยขายไป 10 เหรียญนะคะ ตั้งไว้ที่ 13 เหรียญ ต่อมาตัวนี้ค่ะ อันนี้คือ J.Jill เป็นเดรสนะคะ นี่ แล้วข้างบนเป็นแบบปักฉลุหมดเลย อันนี้ก็อยู่กับจอยมา 2 ปีได้ อันนี้ไซส์เล็ก ถ้าอันนี้ไซส์ XS เลยแหละ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่อะน่าจะขายได้แล้วนะคะ แล้วด้วยพอเป็นสีฟ้าเนี่ย สีก็ค่อนข้างซีดนะคะ แต่จอยบอกลูกค้าว่าสีซีดนะคะ นี่ก็ซื้อมา7เหรียญ99 ขายไป 15 เหรียญค่ะ ลูกค้าต่อก็ขาย นะ ต่อมา อันนี้เป็นเสื้อ knit sweater นะคะ น่ารักมาก เป็นแบบว่า ลายดอกนะคะ แบรนด์ J.Jill ค่ะ ตัวนี้จอยซื้อมา5เหรียญ49 นะคะ ส่วนมากในร้าน Goodwill เนี่ย ถ้าเป็นแบบ พวกเสื้อสเวตเตอร์แบบเนี้ยเขาจะคิด5เหรียญ49 ขายไปในราคา 16 เหรียญนะคะ จอยตั้งไว้ 20 เหรียญ ตัวนี้นะคะ ต่อมา ตัวนี้ค่ะ อันนี้ Love and Taylor ตอนแรกที่ซื้อตัวนี้มาเพราะจะซื้อมาใส่เอง แต่พอลองใส่แล้วเนี่ย ใหญ่ไปค่ะ ใหญ่ไปใส่มาไม่สวย จอยก็เลยขายนะคะ ตัวนี้ส่วนมากช่วงนี้แนวแนวประมาณนี้น่าจะขายได้นะคะ ก็ใครเจอก็ซื้อมาแล้วกัน ถ้าไปได้ในราคาถูกนะ แต่จอยได้มาตัวละ4เหรียญ99เนี่ย ขายไปแค่ 9 เหรียญเองค่ะ เพราะจอยตั้งไว้ 13 เหรียญเนาะ ลูกค้าขอต่อก็ลดให้ไป แต่จริงๆแล้วว่าสำหรับจอยถ้าจะขายเป็นเสื้อ tank top แบบนี้หาเป็นเสื้อ blouse เป็นแขนยาวไซส์ใหญ่ๆหน่อยขายง่ายกว่า นะคะ ต่อมาอันนี้ขายแล้ว อันนี้ซื้อมาจากการช้อปปิ้งคราวก่อนนะคะ แบรนด์ Talbots นะคะ ลายลูกน้ำนะคะ แบบนี้อยากจะบอกว่าฮิตมากนิยมมาก ใครไปเจอลายแบบนี้ให้รีบซื้อมาขายช่วงนี้นะคะ เพราะว่าจอยก็ติดตาม reseller ท่านอื่นใน IG เขาก็บอกว่าลายนี้ส่วนมากเขาขายดีกันนะ ก็ไปซื้อมาแล้วอันนี้ก็เป็นเสื้อ casual เป็นเสื้อทีปกติอย่างที่จอยเคยบอกคราวก่อนเนาะว่าครั้งล่าสุดที่จอยไปเนี่ยต่อไปถ้าจอยไปเจอเนื้อผ้าสไตล์เรียบๆแบบนี้แล้วเป็นลายแบบนี้จอยก็มักจะซื้อเอากลับมาขายนะแล้วอันนี้ก็ถือว่าขายเร็วนะคะ ในเวลาไม่ถึง1อาทิตย์ก็ขายได้แล้วตัวนี้ขายไป 14 เหรียญค่ะ ซื้อมา4เหรียญ99 ก็ถือว่าราคาโอเคนะ เพราะว่าจอยตั้งราคาไว้แค่18 เหรียญเอง โอเค ต่อมามาตัวสุดท้ายค่ะ ตัวสุดท้ายต้องดีที่สุด อยากจะบอกว่าดีใจมากพอขายได้จอยรีบกระโดดโลดเต้นเลยนะคะ เวลาได้ยินเสียง cha-ching cha-ching คือเสียงที่แบบเราขายของได้ เวลาขายได้เนี่ยจอยก็จะดีใจทุกครั้งไม่ว่าเราจะขายได้ในราคากำไรที่น้อยหรือในกำไรที่มากนะคะ ถ้ากำไรที่มากเนี่ยเราก็จะยิ่งดีใจเป็นพิเศษนะคะ เหมือนตัวนี้ที่จอยจะโชว์ให้ดู ตัวนี้ เดี๋ยวจอยเช็คราคานิดนึงนะ จอยจำไม่ได้ว่าจอยซื้อมาเท่าไหร่ แต่ว่าตัวนี้จอยซื้อมาจาก Poshmark นะคะ เดี๋ยวจอยขอเช็คก่อน อ่ะโอเค รู้แล้วว่าซื้อมาเท่าไหร่ ให้ดู เดี๋ยวจอยขึ้นรูปให้ดูต่างหากด้วยนะคะ จะได้เห็นทรงง่าย อันนี้ค่ะเป็นชุด maxi dress ยาว ยาวเลยนะคะ คือช่วงหน้านี้เป็นช่วงหน้าสปริงนะคะ อย่างที่จอยเคยบอกนานมาก ช่วงหน้าสปริงส่วนมากจะเป็นช่วงที่คนเขาแต่งงานกัน คนก็จะหาซื้อชุด bridesmaid ไปงานแต่งงานกินเลี้ยงนอกสถานที่อะไรเงี้ย แล้วชุดสไตล์แบบนี้คือเหมาะมากๆเลยนะคะ แบรนด์คือ Yumi Kim นั่นเองนี่แบรนด์นี้จอยชอบขาย คือส่วนตัวเนี่ยชอบลายดอก พอชอบลายดอกจอยก็ชอบขายแบรนด์นี้นะ แบรนด์ที่จะเป็นลายดอกที่โดนใจจอยก็จะมีแบรนด์นี้ Yumi Kim นะคะ มี Ted Baker นะคะ ที่ส่วนมากจอยมักจะเลือกดูเอามาขายที่เป็นลายดอก แต่ส่วนมากถ้าลายดอกจริงๆก็จะเป็นแบรนด์นี้ ตัวนี้จอยซื้อมาจาก Poshmark นะคะ ซื้อมาในราคา 25 เหรียญ ค่าขนส่งอีก 7 เหรียญ ต้นทุนตัวนี้ของจอยตัวละ 32 เหรียญ จอยขายได้ตึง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  ขายได้ 130 เหรียญค่ะ ขายได้ 130 เหรียญ ลูกค้าไม่ต่อเลยนะคะ ขายได้ใน eBay นะคะ จอยซื้อมาจาก Poshmark แล้วขายได้ใน eBay นั่นเองนะคะ ตัวนี้ แล้วเมื่อ 2 อาทิตย์ที่แล้วจอยก็ขายได้ไปแล้วนะคะ ชุดเดรสแบบนี้ แล้วจอยดูสินค้าในร้านของจอย ถ้าเป็นชุดเดรส Yumi Kim เนี่ย จอยน่าจะมีเหลืออีกแค่ชุดเดียว แล้วก็มีเป็นอีก 2 ชุด มีเหลืออีก 2 ชุด แล้วก็มีเป็นกระโปรงอีกนะคะ ช่วงนี้จอยก็เลยพยายามหาในออนไลน์ เพราะส่วนมากเวลาที่จอยออกไปหาในร้าน Goodwill เนี่ย จอยไม่เจอชุดแม็กซี่ของ Yumi Kim นะคะ หรือว่า ไม่ค่อยได้เจอเลยนะคะ ชุดแม็กซี่สวยๆ ส่วนมากถ้าจะซื้อเนี่ย ก็ต้องซื้อออนไลน์ หรือก็ต้องดูที่ Nordstrom Rack วันที่เขาลดราคาส่วนมากเนี่ย Nordstrom Rack เขาจะลดราคานานๆ ก็ไม่นานมากนานๆ แบบ 2-3 เดือนจะมีหนหนึ่งลดเพิ่ม 25%ส่วนมากเขาจะลดแบบช่วง weekend อะไรอย่างนี้นะคะ เมื่อรู้สึก 2 อาทิตย์ที่แล้วก็เพิ่งลดไปแต่เราไม่มีเวลาไปดูนะคะ ก็เดี๋ยวยังไงชุดเดรสยูมิคิมเนี่ย ช่วงนี้จอยก็จะพยายามมองหาใน eBay แล้วก็ Poshmark นะคะ ถ้าร้านไหนเขาแบบเป็นสินค้าใหม่พร้อมป้ายนะคะ จอยก็ ถ้าราคาเราพอโอเค ถ้าเราสามารถต่อรองราคาเขาแล้วเขาลดราคาให้ตามที่จอยต้องการนะคะ จอยก็มักจะซื้อเอากลับมาขายในร้านนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคการหาสินค้าของจอยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือสินค้าทั้งหมดที่จอยขายได้จันทร์อังคารพุธนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงมาติดตามรอดูกันนะคะ ว่าวันต่อไปจอยจะขายอะไรได้อีกนะคะ โอเค วันนี้จอยไปก่อน
มาดูสินค้าที่ขายได้วันพฤหัสกันนะคะ อันนี้ขายได้ใน eBay ค่ะ เป็นชุดว่ายน้ำ แบรนด์ Talbots ถ้าจอยจำไม่ผิดเย่ นี่ค่ะ Talbots นะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 14 เหรียญค่ะ ช่วงนี้ถ้าใครเจอชุดว่ายน้ำเป็นลายโบโฮนะคะ ลายแบบนี้ก็ซื้อมาขายนะ ช่วงนี้ขายดีนะ ลายนี้ ต่อมา อันนี้ค่ะ เป็นเสื้อ tank top นะคะของใหม่ค่ะ Lucky Brand จอยซื้อมาน่าจะ 2 ปีแล้วนะคะ อันนี้เป็นไซส์เล็กได้มาจากร้าน TJ Maxx นะคะ อันนี้คือไซส์ S นะคะ ก็เป็นสีเขียว แล้วด้านหน้าก็เป็นปักนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ ขายไป 19 เหรียญลูกค้าไม่ต่อเลย ถ้าจอยจำไม่ผิดจอยน่าจะซื้อมา 3 เหรียญหรือ 5 เหรียญนะคะ เป็นสินค้าใหม่เนาะ อันนี้ค่ะ อันนี้ขายแล้ว อันนี้คือไปช้อปปิ้งล่าสุดของจอยเลยนะคะ ขายได้แล้วแบรนด์ Talbots นั่นเองค่ะ ถ้าจอยไปเจอเสื้อสไตล์นี้ จอยก็จะซื้อมาอีกนะคะ ซื้อมา4เหรียญ99 ขายไป 15 เหรียญ ต่อมา อันนี้ก็ขายแล้วนะคะ อันนี้แบรนด์ Lucky Brand นะคะ อันนี้เป็นคอลเลกชันของปีนี้นะคะ ก็ขายไป 15 เหรียญ ซื้อมา4เหรียญ99 ค่ะ ช่วงนี้จอยขาย Lucky Brand ดีเนาะ ต่อมา อันนี้ก็ขายได้ใน eBay นะคะ อันนี้จอยเอาเข้ามาจากเมืองไทยนะคะ นี่เป็น bodysuit ใส่แบบเซ็กซี่เซ็กซี่นะคะ แล้วทรงคอข้างหน้าเป็นอย่างนี้ผ้ายืดยืด นี่นะคะ ขายไป 20 เหรียญค่ะ นี่เนาะ ถ้าใครสนใจอยากจะซื้อเสื้อผ้าเมืองไทยมาขายก็ลองดูนะคะ แต่ว่าก็อาจจะขายได้ช้าหน่อย เพราะว่าเสื้อผ้าเอเชียเราเนี่ยไซส์จะเล็กนะคะ คนอเมริกันส่วนมากไซส์ใหญ่
อันนี้เพิ่งขายได้ อันนี้ก็อยู่กับจอยมานานมากนะคะ พออยู่มานานมากเนี่ย จอยก็เลยไปค้นหารูปนะคะ เป็น stock photo รูปนะคะ กางเกงรุ่นนี้แล้วก็เอามาประกอบกับการขายนะคะ ก็ขายได้เลยนะคะ นี่ค่ะ เจจิวนั่นเองของใหม่พร้อมป้ายราคานะคะ ขายไป 20 เหรียญค่ะ เป็นทรง crop นะคะ เหมาะที่จะใส่ช่วง spring summer นะคะ แล้วตัวสุดท้ายขายได้ในเว็บไซต์จอยนะคะ นี่ค่ะ เป็นเสื้อแบบว่าสไตล์ basic นะคะ แต่ว่าแขนนี่แขนเป็นทรงระบายเป็นลายเสือนะคะ แล้วก็ลายดอกแบบนี้นะคะ นี่ ก็ถ้าใครสนใจอยากจะอุดหนุนสินค้านะคะ ในร้านเว็บไซต์หรือร้าน eBay ของจอยนะคะ ก็เข้าไปดูลิงก์ด้านล่างได้ เดี๋ยวจอยใส่ลิงก์ไว้ให้ก็กดเข้าไปดูนะคะ โอเค อันนี้คือสินค้าทั้งหมดนะคะ ที่จอยขายได้ทั้งสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ ถึงวันอาทิตย์ จอยเริ่ม ถ้าจำไม่ผิดจอยเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นะ ศุกร์ก็มาจบที่พฤหัสนะคะ อันนี้คือสินค้าที่ขายได้ ถามว่าขายได้เยอะไหมจอยว่าสัปดาห์นี้ค่อนข้างเงียบนะคะ ขายไม่ได้เยอะแต่ว่าก็ยังดีที่จอยสามารถขายสินค้าชิ้นใหญ่ได้ก็เลยได้กำไรเยอะหน่อยนะคะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปสไตล์แบบนี้อย่าลืมกด Subscribe กด thumb up ไว้ให้จอยด้วยนะคะ แล้วยังไงมาเจอกับจอยใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ